เหตุการณ์ใดบ้างครับที่ประกันครับไม่ให้ความคุ้มครองครับถ้าเกิดว่าทำประกันเดินทางต่างประเทศไปครับข้อแรกครับเหตุการณ์ครับก็คือเรื่องของการครับเจ็บป่วยเรื้อรังครับก่อนที่เราครับจะออกเดินทางครับ2ครับเป็นเรื่องของค่าเดินทางครับไปรักษาต่างประเทศครับแบบนี้ครับเขาไม่ให้ความคุ้มครองครับ3ครับเราไปยกเลิกครับการเดินทางเองครับซึ่งไม่ได้เกิดจากสายการบินครับแบบนี้ครับประกันไม่คุ้มครองแน่นอนครับหากเกิดจลาจลครับเกิดสงครามเกิดประท้วงแบบนี้ครับประกันครับ เขาไม่ให้ความคุ้มครองครับสุดท้ายครับคือเรื่องของการครับทำร้ายตัวเองครับพยายามฆ่าตัวตายครับหรือว่ามีสารเสพติดครับมึนเมาแบบนี้ครับถ้าเกิดว่า มีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาครับจับได้มาครับก็คือประกันครับปฏิเสธเรื่องของประกันเดินทางต่างประเทศครับเรื่องค่าใช้จ่ายครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจAkangeeตอบโจทย์ประกันภัยครับ จะนำคำถามทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาป่ะ